เมื่อคืนคุณพ่อมายังไงนะครับเล่าให้คุณลุงฟังหน่อยครับ
พ่อมาสูทสีขาว
อืม
ไทด์แดง
ครับ
ตัว ก็จะกลับบ้านค่ะ
อืม อืมแล้วน้องแมมตกใจไหมเมื่อคืน
ไม่ตกใจ
อืมแล้วคุณพ่อ
แล้วป๊าป๊าก็ยิ้มแล้วป๊าป๊าก็หายไป
พูดอะไรไหมไม่ได้พูดอะไรอยู่กับนานไหมอยู่กับน้องแมมนานไหม
ไม่นะ
อืมมีใครเห็นบ้างนอกจากน้องแมมครับ
ก็เมิร์ด
เหมือนเห็นด้วย
เมิร์ดเห็นด้วยเมิร์ดน้องสาว
อ๋อน้องตัวเล็กกันเหรอ
น้อง
ไม่เศร้าแล้วเนาะวันนี้เนาะ โอเคขอบคุณนะครับ
กลัวพี่แว่นแล้วจำไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เขาจำ
จำไม่ได้
Sorry ไปคุยกับป๊าป๊าก่อนไปคุยกับป๊าป๊าก่อนไปไป เอาไปคุยกับป๊าป๊าก่อนเนาะเอาไปคุยกับป๊าป๊าก่อนอ่ะคุยกับป๊าป๊าก่อนนะคะ ไหน
บอกป๊าป๊าว่าอะไร
บอกป๊าป๊าว่าอะไรดีบอกป๊าป๊า
บอกป๊าป๊าว่าอะไร
บอกว่าไง
เวลาไปหาพระบอกป๊าป๊าว่าอะไร
ป๊าป๊าหายบอกพูดดิ ป๊าป๊าหายไวนะคะ พูดยังไง น้องพูดยังไงคะ เอาดูพี่พี่ที่พี่พี่ทำอะไรกันมา ดูสิพี่ทำอะไรกัน เดี๋ยวไปหาป๊าป๊าก่อนนะคะบอกพี่พี่ดิ
ไปหา
บอกพี่พี่ดิ เดี๋ยวป๊าป๊าก่อนนะคะ